Reloading.
เข้าเอเว้ยไอ้นันมาดันมา นี่เรามีสองตัวส่งของเว้ยเราออกสองขาอ้างไม่ต้อง smoke one way นะมึง
อยู่มืดๆเนี่ย
มามาเชื่อกูตันก่อนแล้วก็โยนน้อง แล้วพวกกูออกไปเซิร์ง
Now we wait.
มา come on เชียร์อะไรใช้โอ้มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้วิ่งยิงกูไอ้เหี้ยครบเจ็ดแปดเลนห้าสองโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เชียนี่โลไอ้เรือหนึ่ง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 
ปืนไม่ได้ตกตรงนู้นหรอวะทำไมกูหาตัวไม่เจอ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเลนโดนแฟดเอาเวนซี่วิ่งยิงหัวกูแม่มึงตายมั้งไอ้เหี้ย
โดนห้าตัวเลยด้วยน้ำกูอ่ะจิ้ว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 เลยนะ
ทำไงได้มันวิ่งยิงกูไอ้สัส
กูจับขายังออกช่วยไม่ทัน
Now we wait. Let's kill this competition.
ที่นี่มันแต่คุยสาวไงไอ้เหี้ยเนี่ย
Rip and tear.
เหมือนมีไง
Flash placed.
ไม่หรอกไม่มาแล้วมั้ง
เอ้ยเสียงหลุดบี
ส่งเก็บออฟหน่อยไพ่
ตอนวอร์ดิ้งก็
กูไม่มีอะไรไปส่งมึง
Launching thorns.
เราเดินตุยเลยมาแม่งเลยเหี้ยนะเป็นนู่นแล้ว
เหี้ย
ชิบเลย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 
ไปปอนเข้าไป
Enemy remaining. Timeout. Spike down.
เก็บการเดียนให้กูหน่อยไป
ปืนกู
You can't see my face right now, but just know.
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยจีจี
Control the space.
ไม่
ว่าไงปอนกระเดียน
เมื่อกี้แม่ง
เกือบละเกือบละตัวเก็บปืนเก็บน้องอะยิบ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 เลย
กูหน้าไปถูมันแม่งเอาช็อตตี้มายิงกูบ้าวะ
Now we wait. Retrieving wall. Now we wait. Rip and tear.
ดูดิเหี้ยเอ้ยตัว setup กูแม่งยืนอยู่บ้าน
เล่น Roblox อยู่
Blinding trap.
โอ้ชีวิต
มันรอยิงน้ำกูเลยวะ
รีบออกไปหน่อยจะแปด
เอโบเอโบ
มาแล้วคุณ
smoke หน่อย smoke one way หน่อย one way หน่อย
Reloading.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
คนไป
โอ้โหหลังไอ้เหี้ย
Spike down A. One enemy remaining. Last player standing.
เจ็บ
เอ้ยเอ้ย
ร้อยกว่าร้อยกว่า
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
สไปสไปอยู่นั่น
ไปนั่นน้อยไอ้หมู
ตอนเพชรเลย
ไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ย
Thirty seconds left.
ว้าวโคตรดี
วอลรั่วไอ้เหี้ย
กูเป็นมันนี่กูจะพูดเลย
กูโยนน้ำพอดีเลยคนโยนสโมกมาบังน้ำกูไม่ติดไอ้
Retrieving thorn trap. Now we wait.
มาแล้วออกกลางกันดีกว่าไอ้เหี้ย
Rip and tear. Come on. Test us.
เอาออกนี้เลยเหรอตัดเลย
เอ้ยสแกนมิด
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืม
มา
ไฟกูลาก่อน
Wall tripped. Thorns are live.
ซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวลูกซองด้วย
Good hit.
ไม่ติดอะไรนะรอก่อนรอก่อนมีน้ำมีน้ำเดดล็อกเลิกปะ
ลูกลูกซองลูกซองอยู่ใกล้ลูกซองลูกซองอยู่ใต้ตีนลูกซองอยู่ใต้ตีน
ไอ้ลองลูกซอง
ไม่มี
ในสมองในสมองในสมอง
มีมีมี
ลูกซองในสมอง
Closing timeout.
เฮ้ยที่เดิมที่เดิมเฮ้ยเสียงบ้านนี่เสียงบ้านนี่เสียงบ้านนี่
หลังเราเนี่ย
สะบัดไม่ทันไป
ไอ้นายหยีนี่วิ่งบอกไม่มีไม่มีเฮียกูเห็นต่อหน้าต่อตากูเนี่ยบอกไม่มี
กู
มึงไม่เห็นมึงบอกไม่มีไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สัส
โอ้มันไม่น้ำมันไม่โดนอ่ะก็มันมีไง
กูหนี
มึงโอ้โหเฮีย
กู
กูเห็นผีมั่งเมื่อกี้
กูหนีมันมานี่เหี้ยกูเห็นลูกซองกูไม่เข้าไปเลย
Now we wait.
ยิงไงตัวว่าทะลุสโมกไปลงไปแม่งเลยตอนเห็นพอดีโดนสัตว์
Rip and tear. Flash placed. Flashing.
ล็อกให้ยังไม่ต้องสมองนะ
Retrieving flash.
โอ้ โบมาแล้ว
มึงกระโดดเหี้ยอะไรของมึงวะกระโดดผิดพลาดอะไอ้เหี้ยนั่นน่ะโอ้โห
อืมดีนะกูมาไอ้เหี้ย
Spike planted.
โอกาสจะไม่มาละ
เอโบตัวหนึ่งนะหรือสองตัวก็ไม่รู้
One enemy remaining.
แฟดไม่โดน
ตัวอยู่ใน site เจนเจนอยู่เจน
เจนเจน
My ultimate's ready.
ไอ้เหี้ยเลสแม่ง
No.
โอ้ยกูไม่ กูไม่ได้เล็งสูงขนาดนั้นเว้ยเชี่ยกูนึกมันจะพุ่งมาตรงนี้แม่งพุ่งหัวติดเพดานข้างบนอ่ะ
Not while I'm. Thorns activated.
มันก็ยังเฮียตีโดนมึงอยู่เฮียปัญญาอ่อน
เออ
ขอดรอปขอดรอปไอ้นั่น
ไอ้มันเป็นที่ยังไงวะไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้ไผ่มันหัวติดข้างบนเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะ ป้าง
Now we wait.
โอ้ยเฮ้ย
Rip and tear. Launching thorn.
นายโกขอเบมเด็ก
อันนั้นอยู่ว่า
Blinding crack.
อะไรนะ
ขอปืนขอปืนไอ้นั่น
No charges.
ตอบว่าไผ่
โอ้ยให้กูออกเลยเหรอ โหดไปเปล่า
มีไหนเอ่ย
ไม่โยนน้ำอ่ะ
ตันโชว์เลยโป๊ะ ไอ้บี
โอ้โหโดนดัก
รับหลังมึง
เดดล็อกอยู่นี่นะล่ะ
One enemy remaining.
เอ๊ะวอทิป
Thorns are alive.
มึงกดปิดประตูทำไมเพื่อนข้างหลังเยอะแยะ
โน้ตอยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย
กูกูจะกด
อยู่นี่เหรอ
<laughs> กูจะกดไอ้นี่ E ไปโดน F ไปเหี้ย
อยู่ซ้ายเหรอ
ไม่อยู่
โอ้ยเหี้ย
ไม่ถือปืนไว้เกโก้มันจะสับถือไอ้เหลืองขึ้นมา
จะมาตบหน้ากูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เนี่ยบอสมึงเล่นตัวกันมึงก็ชนะไปแล้วนะเมื่อกี้
จริง
<laughs> กูขอโทษได้ไหม <laughs> กูก็ไม่ทันได้ดูไอ้เหี้ยแบบสิบวิสุดท้ายกูก็เลื่อนหาโยรุไอ้เหี้ย
แล้วทำไมถึงสิบ วิอ่ะ
Now we wait.
ไม่ตั้งใจ
เวลาเลือกมันให้มึงตั้งหนึ่งนาทีกว่าเหี้ย
กูดูกูดูคลิป
ไม่
หนับเลยนะ
อยู่แล้วมันเด้งไง
ตั้งใจคนเราอ่ะเหี้ย
กูดูคลิปเล่นอยู่
Launching thorn. Rip and tear. Blinding crack.
เออมันมันวิ่งเร็วกันจังวะไอ้เหี้ยกระสุนตรงนี้
อีโอ้โห พักเลย
แต่เขาเอโบมาแล้วตัวหนึ่งเป็นเกโก้
อืมเกโก้
มันมันมาไหนเนี่ยเหี้ย
Flashing. Retrieving flash.
มันเข้ายัง
โอ้ ครับ
Spike down A. One enemy remaining.
เราซ้อนในซ้ายแหละ
Last player standing.
เท่าไหร่
โอ้ สามเก้า
เดี๋ยววอจะแตกแล้ววอกวอแค่แตกแล้ว
ยังอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แดดกลับไปดูกลางไม่มีกลับมาดูเมนโอ้โหเรียบร้อยตาย
เออ กูเห็นภาพอยู่ กูกำลังจะเดิน
มันวิ่งมาเร็วเลยอ่ะแบบ ไม่ แฟดน่าจะคุ้มกว่า ไม่ไปถ้ากูแฟดตรงนี้มึงจะโดนมั้ยเนี่ย
Now we wait.
ไม่โดนไม่โดน
Rip and tear. Launching thorn. Flash placed. Not ready yet. Good hit.
โอ้ย
Wall trip. Thorns are alive.
มีประตู
One enemy remaining. Spike down.
เอ้า
Long.
พี่อย่านึกว่าหายไปไหน
เหี้ยมีไหนกันเลยวะ
ไม่มีใครโดนตันโผล่
เรียบร้อยมึงส่งเดดลักมาเดดลักมาเดดเลิก
เด็ดลักว่ะเด็ดลักด้วย
เดินลึกเดินลึกอีกอะ ตัวอะไรแม่
ส่งเดดล็อกมาเลิก รวบไปหน่อยพูดรวบไปหน่อย
เด็ดลักเลย
เออ
Blinding prep.
เอ้ยบีอีกละ อ๋อไม่ใช่เสียงไนท์นี่หว่าเอ้ยนั่นนี่หว่า
โอ้
One enemy remaining.
อยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เก็บเอาให้กูหน่อย
มาแล้วเอโก
นี่กดอันติกันจะแบบ ออกไปเหี้ยเห็นไอ้เหี้ยนี่ยิงนานมาก โดนข้างยิงตายกูสวยมาก
มึงเห็นกูยิงนานมีอยู่สองอย่างอ่ะไม่กูยิงไม่โดนก็คือกูกวนตีนเล่น
ไม่เว้ยกูยิงไม่โดน
Now we wait.
ไม่ใช่กูมีอยู่สองอย่าง
ใช่มึงยิงไม่โดนไง ไอ้นี่โดนอ่ะใช่แล้วหนึ่งอ่ะ
Move. Blinding prep.
กูนะกูพยายามแล้วเพื่อน
มีอ่ะ มี
คนนั่งมาทำไมวะ นั่งมาแล้วก็ไม่เล่น
แปดสิบแปดสิบ
มีอีกเลส
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหลือหนึ่งเอ๊ะเหลือหนึ่ง
One enemy remaining. Spike down.
เฮ้ยขวาขวามือขวามือ
เก็บออกไปสุดเลย
ไม่โดดตายไปได้ไงวะ
I'll isolate the problem.
อยากเล่นเลยไอ้เหี้ยออฟมาอะไรตกรอบนี้ไม่ต้องเก็บมาแล้วนะเลยสาระวะไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ย
ก็โยนทิ้งแม่งแต่แล้วนี่เลย
เล่นก่อน
อืม
โดนปืนสี่พันห้าไอ้สี่พันเจ็ดทิ้งเลย
Now we wait. Launching thorns. Rip and tear.
ไอ้เหี้ยตาตะกี้เล่นตัวกันก็จบไปแล้ว
รู้
Flash placed. Not ready yet. Retrieving flash.
One enemy remaining. Spike down mid.
ไอ้เหี้ยมันเกิดเลยเหรอมันแค้นอะไรขนาดนั้นนะ
ควร
Spike spotted mid. If you can't do something right, don't do it at all.
ตายซะ
ได้ตีมั่งตาน่ะ
เหี้ยโดนแฟดไอ้ไนท์เฉยเลยสัตว์ช่องเล็กๆที่เรียกว่ารักอ่ะเมื่อกี้
Switch.
เหี้ย
Too obvious. Reloading. Blinding crack.
ช่องแบบช่องเล็กๆอ่ะไอ้เหี้ยไม่งแฟดโดนกูไอ้เหี้ยเอ้ย
Too obvious.
นี่จะไปโดน
เออ
สกอร์โหดอย่างกระดาษไอซินเลยวะ
Now we wait. Rip and tear.
โอ้ย
Launching thorns. Blinding crack.
แล้วเกมหน้าเราก็จะโดนยำต่อ
Too obvious.
เกมนี้เรายำเขาเยอะ
Flash placed. Not ready yet. Good hit. Retrieving flash. No more
หมดหมดไซส์ละ
นี่เป็น
มีอันตีเฉยละยึด
Spike planted.
โอ้
Last player standing.
ส่วนสโมกกูเข้าไปกูไม่เห็นมันอยู่หลังสโมกแต่แรกไม่รู้ไม่เห็น
ยังไม่ได้ใช้อันสี่เลยทำไมกูเลยวะตายไอ้เหี้ย
Switching sides.
Let's reset. Deep breaths and all that.
เดี๋ยวล็อกกันซ้ายไหนเอ่ย
ใส่คอ
Reloading.
Now we wait.
มาออกกลางก็ได้มาเฮียช่างแม่ช่างพ่อช่างแม่เดดล็อกเฮีย
เฮ้ยกูไม่ได้ยิงใครเลยไอ้เหี้ย ห้าตัว
Now we wait.
นั่นแหละที่หก
วัดแม่งเลยเฮียไผ่ปลาน้องด้วย ไม่ต้องไอ้เฮียวัดปลาปืนเลย น้องปลาน้องละปลากระสุนให้มัน
ประตูประตูเข้าเลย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 
ตู้ตู้ตู้เดี๋ยวตั้งคะแนน
ขวาเปิด
เฮียโดนนั่ง
เดี๋ยวกูขอไปก่อนขอไปก่อนเฮ้ยวิ่ง
ก็ว่าอยู่ทางนู้นนะทางนี้ไม่มี
อืม
เข้าซ้ายไป
อยู่กลางตัวนึงอยู่กลางตัวนึงแล้วก็
Spike planted.
อาจจะเข้าประตูแตกมาตัวนึงนะ
Not ready yet.
โอ้โหว่าละไอ้ ไม่คิด
One enemy remaining.
ซากขี้
นี่อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนเอ้ยอยู่ด้านบนด้านบนติ๊กผิด
เหี้ย ปืนไม่ตรงไอ้เหี้ย
เกือบละ
ปองปองปอง
ปืนไม่ตรงไอ้เหี้ย
ปืนไม่เสียโคตรบาดเลย
พวกปืนเอเลี่ยนกูมายังดูดีกว่าอีก
เฮ้ยกูปืนปืนนั่น
จิ้วจิ้วอ่ะ
เออ
เสียงแม่งโคตรบาดชาติทั่วเลยปืนเฮีย
เสียงมันจะดี
เสียงเหมือนไม่มี damage
ปืนแบบแตกตักแตกเหมือนปืนเด็กเล่นไอ้เหี้ย
โกรธน้องไอ้เหี้ย เอา
Spike down A.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Player standing.
อ้าวหมดหมดไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
Flawless.
ไม่อะไรเนี่ย
หมด
โดน น้อง
I feel no empathy for them.
หันไปยิง ไม่ทัน
What does that say about me? Don't answer. It was rhetorical.
จะบ้าไอ้สัส
Now we wait.
โอ้โหย
Guys, come on. Spike.
เอา
Blinding crack. Not ready yet. Good hit.
มี
เฮ้ยอยู่หน้ากูเลย
โอ้ยปอนดูยังไงเนี่ย
Spike down A.
มันออกมายิงมันยิงตายได้ไงวะ
ตอนแรกมึงดูมุมเปิดวันนี้ไม่ใช่หรอแล้วมึงเดินโอ้โห
ไม่กูเดินแบบไหลไหลหลังเข้าไปไหลเข้าไป
โอ้โหเริ่มมาเริ่มเข้าลูกเมื่อวานแล้วกูตายไม่รู้เรื่อง
ถ้ามันได้อีโคเราเราก็ได้มันคืนอะไร
ไอ้เหี้ยกูทิ้งกูเอามรดกตกทอดที่เหี้ยเลยทิ้งไว้ไปจำไอ้เหี้ยได้ไอ้เหี้ยนั่นเม็ดเดียวหาย ร้อยหกสิบ
Let's get it.
โคตรแรง
แม่งเอาลูกซองลอยไอ้พันที่ลอย
Flash place. Not ready yet.
ยิงแฟดไม่พอโดนแฟดเพื่อนอีก
โอ้ยป้อนคุยเลยวะไอ้เหี้ย
โดนไอ้เหี้ยแถบ
One enemy remaining.
ไอ้นั่นน่ะ
ไทยเป็นไปก่อนไทย
Last player standing.
ขอซับ
Spike down mid.
โอ้โหไม่น่าเก็บปืนเลยไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวมันก็ไม่ชนะหรอกปืนนั้นน่ะ
จะหลบแล้วไงกูจะไปแล้ว
กูโดนโดนกูนู่นระเบิดโดนไม่ใครไอ้เหี้ย
อันนี้เหี้ยฝั่งนี้เฉยเฮ้ยมันถามว่ามึงแพ้ได้ไงวะเฮ้ยบอกดิสิบสี่สองแพ้ได้ไง
สี่สอง
สี่สองแล้วงงด้วยสิบสี่สองแล้วงงด้วย
สองสี่
สิบสองสี่
พุ่งพุ่งไปเลยก็ได้นะถ้ามันสมองมันพุ่งไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูตันเนี่ย
คนจะเหี้ยอะไรเนี่ย ปาน้องเลยปาน้องเลย
ไม่มีน้องไม่มีน้อง
เฮ้ยเข้าก็เข้าดิ
ไปเจาะประตูวะไอ้นัดดิ
จับขา
Last player standing.
เออเหี้ยปืนดีดปืนเหินปืนหนี
กูไม่เห็นอะไรเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไปไม่ได้มึงก็ไม่เจาะประตูมาหายนัดได้นั้นสักกว่าทีเนี่ยโอ้
กูกับไอ้กูกับไอ้บอลกำลังยืนอยู่กำลังแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนายเดินมาไปเลยรอเหี้ยอะไร
งงเลยยังไม่ทันส่งยังไม่ทันใส่อะไรเลยเหี้ยไม่ไปเลยแล้วไปคนเดียวเลยนะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เห็นไง
ต้องวิ่งเข้าไปโอ้โหโดนยิงเกือบตายเหี้ยกูโดนยิงหลังเมื่อกี้วิ่งเข้าไปกับไอ้เหี้ยไหน
โอ้ยเป็นช้าไอ้เหี้ยโดนโอ้ยเอายิงน้ำ
มันยิง
น้ำได้น้ำได้
เอ้ยมันล้างล้างล้าง
Spike down A. Last player standing.
ไอ้เหี้ยแปดสิบเดนล็อกแปดสิบ มาหากันละ
One enemy remaining.
นี่โลโล
แปดสิบแล้ว
เออ
Attackers win.
อย่าโดนทั้งหน้าทั้งหลังซ้ายขวาหน้าหลังกูเหี้ย
เนี่ยปอน